คุณผู้ชมคะในโอกาสที่ทางรัฐบาลได้เข้ามาบริหารบ้านเมืองได้ครบ หก เดือนแล้วนะคะเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะจึงได้มีการกำหนดที่จะแถลงผลงานในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะนำโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในระหว่างนี้ค่ะก็จะเร่งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงรูปแบบการเผยแพร่นั้นจะมีอะไรบ้างช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณปัทมาพรครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมแถลงผลงานของรัฐบาลวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างอะคะ
ครับในส่วนของเอกสารการรวบรวมเอกสารจากส่วนงานต่างๆนี้ก็มีความเรียกว่าประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เหลือแต่ในส่วนของการสรุปเป็นบทสรุปผู้บริหารให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาอีกทีหนึ่งแต่ในส่วนของเอกสารที่เราจะมีการแจกจ่ายให้กับสื่อมวลชนก็เรียกว่าตัวเนื้อหาก็เรียกว่าน่าจะเกือบพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะเนื้อหาในการแถลงข่าวในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้สำหรับความคืบหน้าในการดำเนินงานของรัฐบาลจะมีเนื้อหาหลักๆอย่างไรบ้างอะคะ
หลักๆก็คือเราจะจะให้เห็นถึงสิ่งซึ่งเราได้ดำเนินการไปในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
โดยที่ในการแถลงช่วงต้นก็จะมีการเกริ่นถึงเหตุการณ์ก่อนหน้า ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจทางสังคมนั้นมีปัญหาอย่างไรอยู่บ้าง แล้วก็การบริหารราชการแผ่นดินนั้นประสบปัญหาอย่างไร
ค่ะ
และหลังจากที่คสช.เข้ามาแล้วก็ตามมาด้วยการจัดตั้งรัฐบาลและมีการดำเนินการในช่วงรัฐบาลหกเดือนเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะให้ประชาชนได้เห็นรวมถึงได้เห็นว่าจากนี้ไปเวลาผ่านไปแล้วหกเดือนในส่วนของรัฐบาลจากนี้ไปการมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายต่างๆของรัฐบาลที่ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ
ค่ะ
จะจะดำเนินการอย่างไร แล้วก็ขณะนี้มีความคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ค่ะทราบมาว่าน่าจะมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของ ห้า กลุ่มงานหลักทั้งในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นด้วยค่ะรายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
สัญญาณไม่ค่อยชัดเลยครับแต่ว่าได้ยินว่าห้าครับ
ค่ะท่านโฆษกคะ ค่ะ
ห้ากลุ่มงานหลักนะครับ
ค่ะ
ก็คือในส่วนของท่านรองนายกรัฐมนตรีที่กลุ่มคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มงานภารกิจต่างๆแต่ละกลุ่มงานก็จะมีการ รวบรวมผลงานของตัวเองเพื่อนำเสนอเข้าสู่ในการแถลงข่าวในครั้งนี้แถลงผลงานในครั้งนี้ด้วยแล้วก็จะมีการจัดนิทรรศการเข้าควบคู่ไปด้วยนะครับซึ่งก็จะจัดในบริเวณของตึกของสำนัก
ค่ะ ค่ะ
ของของตึกสันติไมตรีในส่วนในนะครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนซึ่งเราคาดว่าน่าจะมีประมาณสองร้อยท่านเนี่ยนอกเหนือจากที่ได้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลงานแล้วแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็จะอยู่บนเวทีด้วยนะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านจะต้องมีการช่วย ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในระหว่างที่ท่านนายกแถลงการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในห้องข้างๆกันก็จะมีการแถลงถึง ในเชิงของนิทรรศการถึงผลงานของแต่ละคลัสเตอร์ด้วยครับพร้อมๆกันไป
ค่ะ การแถลงผลงานของรัฐบาลในครั้งนี้จะมีความแตกต่างเมื่อตอนที่แถลง สาม เดือนที่ผ่านมาอย่างไรคะเพราะเมื่อตอน สาม เดือนเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงเพียงคนเดียวด้วยแต่ว่า หก เดือนรูปแบบจะเป็นยังไงคะ
ครับสัญญาณขาดขาดหาย
ค่ะ
ได้ยินว่าจะความแตกต่างระหว่างการแถลงหกเดือนกับสามเดือนใช่ไหมครับ
ตอนสามเดือนเนี่ยท่านนายกแถลงเพียงคนเดียวนะคะ
ครับครั้งนี้ในรอบหกเดือนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะแถลงเป็นหลักท่านเดียวนะครับแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็จะอยู่บนเวทีช่วยช่วยเสริมบางจังหวะนะครับซึ่งก็จะต่างจากการแถลงครั้งที่แล้วเมื่อช่วงสามเดือนเพราะว่าครั้งนั้นมีทั้งท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีแต่ละท่านก็จะร่วมแถลงด้วยเป็นเป็นรายๆไปแต่ครั้งนี้เพื่อให้เป็นการประหยัดซึ่งเวลานะครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพเต็มที่ก็จะมีท่านนายกรัฐมนตรีแถลงเป็นหลักในวันที่สิบเจ็ดแต่ว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยจะมีเวทีในการแถลงผ่านทาง
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่องช่องสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเวลาต่อไปในช่วงปลายเดือนนะครับโดยแต่ละท่านก็จะมีรายการที่ท่านจะได้
ค่ะ
ให้ให้ข้อคิดกับประชาชนถึงแนวทางการดำเนินนโยบายต่อไปในผ่านรายการอนาคตประเทศไทยตอนช่วงสามทุ่มช่องสิบเอ็ดเริ่มจาก
ค่ะ
สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับโดยที่ทางกระทรวงแต่ละกระทรวงก็จะมีบทบาทในการแถลงผลงานของรายกระทรวงด้วยนะครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไปแล้ววันที่สิบเจ็ดในสัปดาห์ต่อไปเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นเวลาห้าวันเนี่ยแต่ละกระทรวงก็จะไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แถลงผลงานของรายกระทรวงที่กระทรวงของเขาเองด้วยครับ
ค่ะ ทราบมาว่าจะมีการเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องของผลงานของรัฐบาล มีรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางเพิ่มมากขึ้นด้วย ทั้งในส่วนของทีวีแล้วก็วิทยุด้วยนะคะ
ครับไม่ไม่ได้ยินถนัดเลยครับเสียงขาดขาดหายหายเลยครับ
ค่ะ ทราบมาว่าหลังจากนี้ก็จะมีการเผยแพร่สำหรับผลงานของรัฐบาล เพิ่มมากขึ้นผ่านทางรายการต่างๆ ทั้งทีวีแล้วก็วิทยุด้วยนะคะ
ใช่ครับนะครับตอนนี้เราได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมเลยนะครับจากทางกรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีรายการทั้งทางวิทยุและโทรทัศน์ที่ออกอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในช่วงของข่าวภาคเช้าในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก็จะมีรายการไทยคู่ฟ้าเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับก็จะสรุปเอาผลงานสำคัญของรัฐบาลที่อยากจะชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบจากตรงนั้นแล้วก็จะมีรายการทางช่องสิบเอ็ดนะครับซึ่งออกอากาศวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ในช่วงของข่าวภาคค่ำหลังจากข่าวราชสำนักประมาณสามนาทีนะครับแล้วก็มีข่าวภาคภาษาอังกฤษด้วยนะครับของทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยภาคภาษาอังกฤษหรือว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
Radio Thailand ในช่วงของข่าวภาคเช้านะครับตอนเจ็ดโมงกว่าๆนะครับแล้วก็มีรีรันข่าวนี้อีกทีในตอนช่วง ช่วงช่วงค่ำนะครับ
ค่ะ ก็มีหลากหลายช่องทางที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของผลงานของทางรัฐบาลเองด้วยนะคะ ท่านโฆษก มีรายการใหม่ๆที่ผลิตออกมาบ้างไหมคะ ในช่วงนี้ที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะติดตามกันได้หลังจากนี้ต่อไปค่ะ
รายการใหม่ๆตอนนี้จะมีรายการทางช่องสิบเอ็ดซึ่งเราจะเริ่มวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับในช่วง
ค่ะ
เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นรายการเปิดใจไทยคู่ฟ้าก็จะเป็นการสัมภาษณ์ ผู้ที่ทำงานให้กับทางรัฐบาลนะครับโดยเริ่มต้น ในวันพฤหัสบดีนี้ก็จะเป็นตัวผมเองเป็นเป็นแขกรับเชิญนะครับก็จะพูดคุยถึงเรื่องของโครงการในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยทางด้านคมนาคมขนส่ง
ค่ะ
แล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่หลากหลายนะครับเพื่อนำเสนอกันในช่วงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ ค่ะ รายการใหม่ก็จะเริ่มขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้กันแล้วนะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารแล้วก็ผลงานของรัฐบาลต่างๆได้หลากหลายช่องทาง แต่ว่าเหตุผลหรือว่าวัตถุประสงค์อะไรคะที่ได้มีการผลิตรายการเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุแล้วก็โทรทัศน์เพิ่มเติมด้วยอะค่ะ
ครับผมคิดว่า ในส่วนที่เราได้เคยทำไปก่อนหน้านี้ก็ก็
ค่ะ
ก็ทำอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับผ่านทางสื่อต่างๆแต่ว่าในส่วนของทีมงาน
ค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นการให้ข่าวผ่านทางสื่อที่ประจำอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นหลักนะครับแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็อยากจะให้มีการสร้างความรับรู้กับประชาชนเพิ่มเติมขึ้นมาก็ให้ทางกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ทางทางสำนักโฆษกเองทางทีมงานโฆษกเองได้ได้ได้เข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
ร่วมมือกันในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าการนำเสนอผ่านทางช่องทางทางทีวีทางวิทยุเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถนำเอา
ค่ะ
เนื้อหาต่างๆซึ่งก็มีทั้งแบบที่เราปรับให้มันเข้ากันกับเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับทั้งยาวอาจจะสั้นบ้างอาจจะยาวบ้างเนี่ยได้นำเสนอให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นตามที่ท่านนายกได้มอบหมายครับ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องประชาชนก็จะได้เข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหา และก็นโยบายต่างๆในส่วนของรัฐบาลด้วยนะคะ ทีนี้รายการที่ได้มีการนำเสนอกันไปทั้งในส่วนของวิทยุแล้วก็โทรทัศน์เองจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างอะคะ ท่านโฆษกคะ
ไม่ไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยินนะครับ
ค่ะ เนื้อหาของแต่ละรายการที่เราได้มีการนำเสนอผลงานของรัฐบาลทั้งในส่วนของวิทยุและก็โทรทัศน์แต่ละรายการเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างอะคะ
สำหรับรายการที่เราออกเป็นภาคภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายคือประชาชนคนไทยโดยทั่วไปนะครับรายการที่เราทำเป็นรายการสั้นๆหนึ่งนาทีเนี่ยก็จะเน้น
ค่ะ
เรียกว่าเป็นเมสเสจหรือข้อความที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยไม่ไม่มากนักนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเปิดรายการที่มีความยาวขึ้นเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็จะอธิบายในรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่งอาจจะมีข้อมูลทางวิชาการหรือว่าตัวเลขต่างๆเพื่ออธิบายให้ผู้ที่สนใจนี้ได้ติดตามรับฟังมากยิ่งขึ้นส่วนภาคภาษาอังกฤษเนี่ยก็เน้นทางด้านชาวต่างประเทศเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเวทีต่างประเทศเป็นหลักนะครับแต่แน่นอนว่าก็มีชาวชาวไทยที่รับฟังข่าวภาคภาษาอังกฤษอยู่ด้วยก็ก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้ไปด้วยครับแต่หลักๆสำหรับข่าวต่างประเทศก็จะเป็นเน้นไปที่
ค่ะ ค่ะ
expat หรือว่าชาวต่างประเทศที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ
ค่ะ เป็นความหลากหลายที่พี่น้องประชาชนสามารถรับได้จากหลายช่องทางนะคะ ค่ะ ท่านโฆษกคะส่วนนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของจดหมายข่าวเพื่อประชาชนล่ะคะ ความคืบหน้าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ที่ทางรัฐบาลเองนะคะ จะมีจดหมายไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเกี่ยวกับเรื่องของผลงานของรัฐบาลด้วยค่ะ ความคืบหน้าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะคะ
เกี่ยวกับจดจดหมายข่าวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับจดหมายข่าวตอนนี้เราคาดว่าจะทำให้แล้วเสร็จแล้วก็ได้มีการแจกจ่ายในช่วงของวันที่มีการแถลงผลงานวันที่สิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ก็ทางกรมประชาสัมพันธ์ก็โดยท่านอธิบดีเนี่ยได้ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็อยากจะให้มีการเผยแพร่ทุกๆสิบห้าวันนำเอาผลงานที่สำคัญของกระทรวงต่างๆเนี่ยมานำเสนอในลักษณะที่ให้ประชาชนเข้าใจได้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จำนวนหน้ากระดาษก็ไม่ได้เยอะนะครับประมาณสักแปดหน้ากระดาษแล้วก็พิมพ์ให้
ค่ะ
มีสีสันที่ที่สดใสกระดาษอาจจะไม่ใช่กระดาษเนื้อคุณภาพดีเลิศนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้
ค่ะ
โดยงบประมาณที่เราต้องการให้ ไม่ใช้มากมายนักนะครับแต่ว่าสามารถกระจายถึงประชาชนได้อย่างทั่วถึงแล้วก็แจกจ่ายในจุดต่างๆที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับในช่วงต้นนี้ก็อยากจะทำเป็นลักษณะนำร่องเพื่อดูถึงปฏิกิริยาหรือว่าผลตอบรับจากผู้ผู้อ่านก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรและถ้าเผื่อมีความสนใจมากก็จะขยายจำนวนผลิตเพิ่มมากขึ้นครับแต่ว่าช่วงต้นวันก่อนนี้ก็ได้ทำดัมมี่ออกมาชุดหนึ่งเพื่อให้สื่อมวลชนได้เห็นนะครับแล้วก็ฟัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
feedback จากสื่อมวลชนก็ได้รับคำแนะนำต่างๆมาตอนนี้ฉบับที่น่าจะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คงจะเป็นฉบับที่จะออกวันที่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะดูว่าพอได้ออกไปแล้วประชาชนหรือว่าสื่อมวลชนจะมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ถือเป็นฉบับแรกนะคะในการทำจดหมายให้ประชาชนครั้งนี้ของรัฐบาลนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นครั้งแรกแล้วก็อันนี้ต้องต้องขอบคุณ
ค่ะ
ทุกหน่วยงานที่ช่วยสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอบคุณทางด้าน อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เพราะว่าช่วยในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่ท่านบอกว่าจะมีการแจกในพื้นที่สาธารณะจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามหน่วยงานต่างๆ ประชาชนสามารถที่จะรับข้อมูลได้จากทางไหนได้บ้างอะคะ
คาดว่าเราจะต้องแจกจ่ายในจุดที่เป็นที่สาธารณะอย่างเช่นจุดรถโดยสารอย่างนี้นะครับหรือว่ารถไฟฟ้าแล้วก็เราจะส่งไปตามพื้นที่ต่างๆในในในต่างจังหวัดด้วยนะครับซึ่งทาง
ค่ะ ค่ะ
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดก็คงจะมีหน้าที่ในการช่วยแจกจ่ายให้เราด้วยครับในจุดที่ จะมีประชาชนไปใช้บริการเยอะๆครับ
ค่ะ พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะติดตามกันได้สำหรับรับข้อมูลข่าวสารของทางรัฐบาลด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนในการทำงานของรัฐบาล จากเท่าที่เราได้มีการทำงานมาตลอดหกเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าได้รับเสียงตอบรับที่ที่ที่ดีนะครับหลายพื้นที่ที่
ค่ะ
เราส่งข่าวสารลงไปเนี่ยก็ได้รับ feedback หรือว่าการตอบรับกลับมาที่ดีแล้วก็มีการไต่ถามเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้านศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าทาง
ค่ะ
หนึ่ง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 ซึ่งเปิดรับฟัง เรื่องร้องทุกข์อยู่แล้วแล้วก็รับฟังคำคิดเห็นคำแนะนำต่างๆก็จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เวลาที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่อย่างที่ท่านลงไปที่ทุ่งหัวหินเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็เรียกว่าประชาชนก็ก็ตื่นเต้นมากนะครับที่ท่านนายกลงพื้นที่แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้พบปะกับผู้คนที่มารอรับท่านนายกอยู่ก็มีคำแนะนำต่างๆจากการที่เขารับฟังข่าวสารผ่านทางสื่อที่ทางสำนักโฆษกได้ดำเนินการนะครับ
ค่ะ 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 เอาละวันนี้ขอบพระคุณนะคะร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณปัทมาพรครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามกันได้สำหรับการแถลงผลงานของรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ด้วยกันค่ะ ก็จะมีการแถลงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ห้า กลุ่มงานหลักด้วยกัน ทั้งในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นในการเศรษฐกิจ รวมไปถึงการสร้างเศรษฐกิจสมดุลลดความเหลื่อมล้ำนะคะ แล้วก็การสร้างการทำงานที่โปร่งใสในของหน่วยงานของรัฐบาลด้วย แล้วก็คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามผลงานของรัฐบาลผ่านช่องทางต่างๆได้ ทั้งในเรื่องของวิทยุและก็โทรทัศน์ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตาม เอ็น บี ที World กันค่ะ